นี่จ้าหลังที่หนิงทานข้าวเสร็จนะคะ หนิงก็จะพามา ตรงที่เขามี มีเวทีให้เราได้ชมนะคะ เขาก็จะมีนักร้องมีอะไรให้เราได้ชมนะคะ ใครที่ไอ้นี่ก็สามารถออกไป ไปเต้นไปอะไรได้นะคะ นี่จ้าก็จะมีบาร์มีอะไรอย่างนี้นะคะ ไว้ entertain เรานะคะ เราก็มานั่งดื่มแล้วก็ชมการแสดงนะคะ ซึ่งในเรือเขาก็จะมีอยู่หลายที่นะคะ เราก็เดิน เดินเที่ยวเดินชมเดินไปหลายๆที่ได้เลยนะคะทุกคน คือเรือลำนี้ทั้งลำนะคะ ก็จะมีแต่ความบันเทิงนะคะ ทุกคนคือมีให้เล่น มีให้กิน มีให้เที่ยว มีให้ช้อปปิ้ง ก็คือมีแต่ความบันเทิง มีแต่ความสำราญนะคะ เรือทั้งลำเขาก็จะทำเป็นแบบว่าที่ที่แบบว่า เป็นที่ดนตรีเป็นอะไรอย่างนี้ หลายๆที่ แล้วก็จะเป็นร้านอาหาร แล้วก็จะเป็นที่ช้อปปิ้ง คือสำราญจริงๆนะคะ คือเรือสำราญนะคะ ก็คือจะจะมีแต่อะไรที่แบบว่าสำราญเลยนะคะ ทุกคน สมชื่อจริงๆนะคะ นี่เราก็กินก็เที่ยวไปเรื่อยๆนะคะ เรือก็วิ่งไปเรื่อยๆในทะเลนะคะ เรือก็ตอนที่ ตอนที่มีนักแสดงมีอะไรตอน คือเรือก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะคะ เรือก็จะล่องไปเรื่อยๆนะคะ คนที่อยู่ในเรือก็มากินมาเล่นมาช็อปมาเที่ยวแล้วแต่ว่าใครอยากไปตรงไหนเลยนะคะ ทุกคน ที่ตรงแบบนี้แบบที่หนิงพามานะคะ มันก็จะมีหลายที่นะคะ ให้เราไปเลือกนั่งเลือกดื่มเลือกอะไรเลยนะคะ ทุกคน นี่ก็จะมี เขาก็จะมีแบบว่านักร้องมีอะไรมาแสดงแต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกันนะคะ เราก็เลือกไปนั่งนะคะ ก็ถ้าใครอยากออกไปเต้นก็สามารถไปเต้นไปแดนไปอะไรได้นะคะ ทุกคนก็คือเป็นอะไรที่แบบว่าสำราญสำราญจริงๆนะคะ คือสนุกสุดเหวี่ยงเลยนะคะ ถ้ามาแบบว่าไอ้นี่นะคะ ซึ่งคนฟินแลนด์ก็จะชอบมานะคะ ก็คือแบบว่าเราก็จะมาพักผ่อนกันนะคะ ไปเอสโตเนียก็จะใกล้ดีนะคะ ทุกคนใช้เวลาแค่ สองสาม ชั่วโมงนะคะ